อาศัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกอ่า ปลูกผักปลูกหยังพอได้อยู่ได้กินพี่น้องจากหลังต่อจากนี้ไปเนาะค่ะไปถึงสุดตรงกอไผ่พี่ แต่ปีหน้าก็เบิ่งก่อนหาอาจจะ ทำหน่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะที่มาชมอ่ามารับชมนะคะขอบคุณมากมายทางที่ก็ชอบไป ขึ้นไปนั่งเล่นทั้งต้นไม้ชมป่าเนาะค่ะ มันมันมันขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องขึ้นไปตรงนั้นจ้ะมันเย็นเย็นค่ะช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานไม่เมื่อยก็ขึ้นไปนั่งเล่นทีนี้ค่ะพี่น้องสระน้ำ ต้นฉำชาหรือต้นจำจุดีใหญ่กับซิอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะในหลายเดือนเนี่ยพี่น้องค่ะช่วงก่อนฝนนี่เนาะค่ะ ตอนนี้อีกต้นนึงค่ะพี่น้อง ต้นนี้คือกันจ้ะ ต้นนี้ค่ะ กำลังงามเมื่อทีนี้ค่ะพี่น้องสระน้ำ ต้นฉำชาหรือต้นจำจุดีใหญ่กับซิอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะทีนี้ค่ะพี่น้องสระน้ำต้นฉำชาหรือต้นจำจุดีใหญ่กับซิอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ทางบ้านพี่น้องบางบางพื้นที่เขาจะเรียกว่าหมากหมากยางเนาะค่ะหมากยางแต่ว่าเราทีนี้เอิ้นต้นน้ำนมค่ะ นี่เอามาปลูกไม่รู้ว่ามันสิใหญ่บ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะนี่ค่ะ จากจุดที่ยืนอยู่นี้ ค่ะตั้งแต่ตรงพูนกับพี่น้องเดินเช้าวันอาทิตย์สายๆพี่น้องแล้วทีนี้พาพี่น้องมาชมค่ะ แล้วทีนี้เอาต้นอันนี้มาปลูกพี่น้องค่ะ อ่าต้น ทางบ้านเราทีก็เอิ้นต้นน้ำนมเนาะค่ะ <laughs> ขยันการของเจ้าของก็ยังซ้ำนี่ก็ยังเฮ็ดก็ยังอยากเฮ็ดของเพิ่นอีกเนาะค่ะแต่ก่อนเฮ็ดหลายพี่น้องอ่าเฮ็ดแปลงนี่กับแปลงนี่ก็เฮ็ดแล้วก็แปลงพุ่นอีกห้าแปลงนี่พ่อเม็ดเอาอ่า แก้วขมิ้นจ้ะแก้วขมิ้นขอบคุณมากมายนะคะสำหรับวันนี้จ้ะ นี่เอามาปลูกกับพี่น้องเอามาปลูกช่วง ประมาณก่อน ก่อนจะลงดำนาเนี่ยเนาะค่ะ บุรุษทางที่ก็ชอบไป ขึ้นไปนั่งเล่นทั้งต้นไม้ชมป่าเนาะค่ะ มันมันมันขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องขึ้นไปตรงนั้นจ้ะมันเย็นเย็นค่ะช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานไม่เมื่อยก็ขึ้นไปนั่งเล่นจะมีอ่าแมลง อ่ามีอย่างก็เอิ้นพี่น้องค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นอย่างกันนี่โต แต่ว่าบ้านนะทีนี้ ไปได้ละไปแล้วเนาะค่ะ ในหลายเดือนเนี่ยพี่น้องค่ะช่วงอ่าก่อนฝนนี่เนาะค่ะ ตอนนี้อีกต้นนึงค่ะพี่น้อง ต้นนี้คือกันจ้ะ ต้นนี้ค่ะ กำลังงามเหมือนขอบคุณมากมายนะคะสำหรับวันนี้จ้ะ นี่เอามาปลูกกับพี่น้องเอามาปลูกช่วง ประมาณก่อน ก่อนจะลงดำนาเนี่ยเนาะค่ะ บุรุษค่ะเป็นพันธุ์อ่าน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองเช่นกันค่ะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งซื้อเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะแต่ว่าต้นนี้ค่ะพี่น้องสระน้ำ ต้นฉำชาหรือต้นจำจุดีใหญ่กับซิอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะมินอันนี้แก้วก็มินนะทีนี้พ่อเม็ดเอาด้วยค่ะนี่พ่อเม็ดมาปลูกบ่รู้ว่ามันจะจะอาจจะเริ่มเติบโตบ่ค่ะนี่ทีนี้ก็เอามาปลูกไว้พี่น้องค่ะ แก้วขมิ้นนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ซีไรกว่าจ้ะ ประมาณนี้แหละของราชินีก็ซ้ำนี่แต่ว่าน้าติดเขาบ่เป็นของราชินีราชินีก็ชอบไป ขึ้นไปนั่งเล่นทั้งต้นไม้ชมป่าเนาะค่ะ มันมันมันขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องขึ้นไปตรงนั้นจ้ะมันเย็นเย็นค่ะช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานไม่เมื่อยก็ขึ้นไปนั่งเล่น น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองค่ะและที่ขอโทษจ้ะอาจจะว่าบ่ถึกเนาะค่ะ น้ำดอกไม้อาศัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกอ่า ปลูกผักปลูกหยังพอได้อยู่ได้กินพี่น้องจากหลังต่อจากนี้ไปเนาะค่ะไปถึงสุดตรงกอไผ่พี่ค่ะ จากจุดที่ยืนอยู่นี้ ค่ะตั้งแต่ตรงพูนกับพี่น้องเดินของแปลงก็ประมาณ สิบกว่าไร่ค่ะลดไปสิบกว่าไร่ ค่ะเลยเฮ็ดแต่ซ้ำนี่แหละของแปลงก็ประมาณ สิบกว่าไร่ค่ะลดไปสิบกว่าไร่ ค่ะเลยเฮ็ดแต่ซ้ำนี่แหละน้องกอไผ่ค่ะทิวทิวต้นไม้นะคะก็จะเป็นปลูกข้าวค่ะพี่น้องปลูกข้าวนะคะ ก็พอได้กินพี่น้องค่ะนี่แหละอ่ะบ่หลายดอกซ้ำนี่นะพี่น้องค่ะก็อีแปงขอบคุณมากมายนะคะสำหรับวันนี้จ้ะ นี่เอามาปลูกกับพี่น้องเอามาปลูกช่วง ประมาณก่อน ก่อนจะลงดำนาเนี่ยเนาะค่ะ บ่รู้ว่าอันนี้ก็สี่ไร่กว่าจ้ะ ประมาณนี้แหละของราชินีก็ซ้ำนี่แต่ว่านาติดเขาบ่เป็นของราชินีราชินีก็ชอบไป ขึ้นไปนั่งเล่นทั้งต้นไม้ชมป่าเนาะค่ะ มันมันมันขึ้นไม่ยากเลยพี่น้องขึ้นไปตรงนั้นจ้ะมันเย็นเย็นค่ะช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานไม่เมื่อยก็ขึ้นไปนั่งเล่นน้องแก้วขมิ้นนะคะ ก็ลองเมืองถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอ่าออกลูกมานี่ ก็ถือว่าสำเร็จเนาะค่ะสำเร็จนะคะถ้าถ้าออกผลมาค่ะ อันนี้สระน้ำนะเช้าวันอาทิตย์สายๆพี่น้องแล้วทีนี้พาพี่น้องมาชมค่ะ แล้วทีนี้เอาต้นอันนี้มาปลูกพี่น้องค่ะ อ่าต้น ทางบ้านราชีก็เอิ้นต้นน้ำนมเนาะค่ะแปลงราชีเฮ็ดหาแปลงอยู่ติดเขาฟังทั้งพุ่นอีก ค่ะวันนี้มันบ่ไหวพี่น้องเพราะลูกหลานเขาหลายเนาะค่ะลูกหลานเขาอ่าต้องดูแลลูกหลานแล้วทีนี้ก็เลยต้องขอรถไปซองแปลง ค่ะต้นเขาจะใหญ่บ่เนาะค่ะ นี่ แต่ว่าลองปลูกเบิ่ง เอานี่พ่อเม็ดเอาอ่า แก้วขมิ้นจ้ะแก้วขมิ้นอันนี้แก้วขมิ้นนะทีนี้พ่อเม็ดเอาด้วยค่ะนี่พ่อเม็ดมาปลูกบ่รู้ว่ามันจะจะอาจจะเริ่มเติบโตบ่ค่ะนี่ทีนี้ก็เอามาปลูกไว้พี่น้องค่ะ แก้วขมิ้นนะคะเพราะว่าเรามาปลูกนะคะก็หลายอย่างพี่น้องค่ะจะมีต้นกล้วยค่ะในสำหรับสวนอ่าน้อยๆนะคะต้นกล้วยกำลังงามพี่น้องค่ะกล้วยก็งามค่ะอ่าเข่าก็กำลังงามพี่น้องค่ะเข่ากำลังงามเนาะค่ะค่ะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับวันนี้จ้ะ นี่เอามาปลูกกับพี่น้องเอามาปลูกช่วง ประมาณก่อน ก่อนจะลงดำนาเนี่ยเนาะค่ะ บุรุษชมทีนี้บนางตำเนี่ยพี่น้อง ค่ะอ่านี่แหละภาพเบื้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของวันนี้จ้ะ นี่พี่น้องค่ะ อันนี้นาของราชีกับแปลงนี่ค่ะมาเป็นจะเป็นแต่ก่อนกระถมเนาะค่ะเป็นเป็นแปลงนาน่ะกับขุดสระ ขุดสระแล้วก็มัน อ่าวางพื้นที่ไว้เขาปลูกปลูกที่อยู่ แต่ปีหน้าก็เบื้องก่อนห้าอาจจะ ทำหน่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะที่มาชมอ่ามารับชมนะคะขอบคุณมากมายที่เขาชอบกินเนาะค่ะชอบกินก็กินพอคอพอเม็ดอ่ามันเป็นลูกสุกกับพี่น้องเมื่อเอาหน่วยสุกไม่กินแล้วทีนี้ก็เลยลองเพาะเม็ดเบิ้งค่ะอ่าก็ได้ต้นซ้ำนี่แหละพี่นี่เพาะเม็ดเอาอ่า แก้วขมิ้นจ้ะแก้วขมิ้นนี่พี่น้องค่ะอันนี้จะเป็น อันนี้รัชนีเพาะเม็ดเอาด้วยพี่น้องเด้อค่ะเพาะเม็ดเอานะคะ อ่ามันจะเป็นอะไรนะ แต่ปีหน้าก็เบิ่งก่อนหาอาจจะ ทำหน่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะที่มาชมอ่ามารับชมนะคะขอบคุณมากมายน้องค่ะลืมต้นเอียงบ่รู้แต่ฉันก็บ่รู้ดอกค่ะอ่าเป็นน้าเดียนกันพี่น้องเดียนกันค่ะอีกสาน้ำเดียนนึงนะคะอันนี้จามจุรีของรัชนีต้นใหญ่ๆพี่น้องค่ะอารมณ์รื่นดีนะคะ ส่วนมากอีกเกมอีกแปลงบนก็คือกันแต่พี่น้องแปลงบนก็คือค่ะ ซ้ำกันแต่ว่าเนื้อที่เนื้อที่ข้างล่างนี่สิหลายกว่าอยู่ประมาณจากงานบุค่ะอันบนพุ่นก็สิหลายกว่าพี่น้องกอไผ่ค่ะทิวทิวต้นไม้นะคะก็จะเป็นปลูกข้าวค่ะพี่น้องปลูกข้าวนะคะ ก็พอได้กินพี่น้องค่ะนี่ละอ่ะบ่หลายดอกซ้ำนี่นะพี่น้องค่ะก็อีแปลงเช้าวันอาทิตย์สายๆพี่น้องแล้วทีนี้พาพี่น้องมาชมค่ะ แล้วทีนี้เอาต้นอันนี้มาปลูกพี่น้องค่ะ อ่าต้น ทางบ้านแล้วที่ก็เอิ้นต้นน้ำนมเนาะค่ะพันธุ์สีทองกำลังงามค่ะพี่น้องนี่กำลังงามรับลมค่ะกำลังแตกยอดนะคะ กำลังถึงช่วงหน้าอกแล้ว ปลูกปีที่ปลูกปลูกได้ประมาณ ว่าที่แค่ชอบกินเนาะหาชอบกินก็กินพอคอหอเม็ดอ่ามันเป็นลูกสุกกับพี่น้องมันเอาหน่วยสุกมากินแล้วทีนี้ก็เลยลองเพาะเม็ดเบิ่งค่ะอ่าก็ได้ต้นซ้ำนี่แหละพี่น้องปลูกนะคะก็หลายอย่างพี่น้องค่ะจะมีต้นกล้วยค่ะในสำหรับสวนอ่าน้อยๆนะคะต้นกล้วยกำลังงามพี่น้องค่ะกล้วยก็งามค่ะอ่าเข่าก็กำลังงามพี่น้องค่ะเข่ากำลังงามเนาะค่ะ ในหลายเดือนเนี่ยพี่น้องค่ะช่วงอ่าก่อนฝนนี่เนาะค่ะ ตอนนี้อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ต้นนี้คือกันจ้ะ ต้นนี้ก็ กำลังงามเหมือนพันธุ์สีทองกำลังงามค่ะพี่น้องนี่กำลังงามรับลมค่ะกำลังแตกยอดนะคะ กำลังถึงช่วงหน้าอกแล้ว ปลูกปีที่ปลูกปลูกได้ประมาณ ว่าต้นเขาจะใหญ่บ่เนาะค่ะ นี่ แต่ว่าลองปลูกเบิง เอาเติบโตนะคะแล้วก็จะเป็นอ่า ต้นน้อยหนาอีกต้นนึงค่ะน้องพี่น้องแล้วทีนี้เอามาปลูกเลยเนาะ เอามาปลูกไว้ จะเป็นต้นมะม่วงค่ะมะม่วงก็จะมีสองต้น แต่ปีหน้าก็เบิ่งก่อนหาอาจจะ ทำหน่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะที่มาชมอ่ามารับชมนะคะขอบคุณมากมายที่เราพี่น้องเป็นของเพิ่นค่ะแล้วทีนี้ไปทำเนาะค่ะไปทำ ค่ะขอทำเพิ่นว่าว่าน่ะเพราะเพื่อเขาก็ได้เพิ่มเติมไปอีกน้อยนึง แล้วทีนี้เป็นคนขยันพี่น้องค่ะ จากจุดที่ยืนอยู่นี้ ค่ะตั้งแต่ตรงพูนกับพี่น้องเดินพี่น้อง ค่ะมะม่วงอันนี้ค่ะเหมือนกับว่า อ่าพันธุ์สีทองค่ะ ค่ะพันธุ์สีทองอ่าอีหยังก็พี่น้องคนอื่นไปก็อ่าธรรมะเป็นจะเป็นแต่ก่อนกระถมเนาะค่ะเป็นเป็นแปลงน้ำน่ะก็ขุดสระ ขุดสระแล้วก็มัน อ่าวางพื้นที่ไว้เขาปลูกปลูกที่อยู่หนองแก้วขมิ้นนะคะ ก็ลองเมืองถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอ่าออกลูกมานี่ ก็ถือว่าสำเร็จเนาะค่ะสำเร็จนะคะถ้าถ้าออกผลมาค่ะ อันนี้สระน้ำสองแปลงก็ประมาณ สิบกว่าไร่ค่ะลดไปสิบกว่าไร่ ค่ะเลยเฮ็ดแต่ซ้ำนี่ละพี่น้องกอไผ่ค่ะทิวทิวต้นไม้นะคะก็จะเป็นปลูกข้าวค่ะพี่น้องปลูกข้าวนะคะ ก็พอได้กินพี่น้องค่ะนี่ละอ่ะบ่หลายดอกซ้ำนี่นะพี่น้องค่ะก็อีแปงบางที่ก็ชอบไป ขึ้นไปนั่งเล่นเทิงต้นไม้ชมป่าเนาะค่ะ มันมันมันขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องขึ้นไปตรงนั้นจ้ะมันเย็นเย็นค่ะช่วงเวลาเขาเฮ็ดงานไม่เมื่อยก็ขึ้นไปนั่งเล่นนี่ดอกพี่น้องเป็นของเพิ่นค่ะแล้วทีนี้ไปทำเนาะค่ะไปทำ ค่ะขอทำเพิ่นว่าว่าล่ะเพราะเพื่อเขาก็ได้เพิ่มเติมไปอีกน้อยนึง แล้วทีนี้เป็นคนขยันพี่น้องมาปลูกนะคะก็หลายอย่างพี่น้องค่ะจะมีต้นกล้วยค่ะในสำหรับสวนอันน้อยๆนะคะต้นกล้วยกำลังงามพี่น้องค่ะกล้วยก็งามค่ะอ่าเข่าก็กำลังงามพี่น้องค่ะเข่ากำลังงามเนาะค่ะ นี่ดอกพี่น้องเป็นของเพิ่นค่ะแล้วทีนี้ไปทำเนาะค่ะไปทำ ค่ะขอทำเพิ่นว่าว่าล่ะเพราะเพื่อเขาก็ได้เพิ่มเติมไปอีกน้อยนึง แล้วทีนี้เป็นคนขยันพี่น้องทีนี้ค่ะพี่น้องสระน้ำ ต้นฉำชาหรือต้นจามจุรีใหญ่กับซิอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะจ้า จะมีอ่าแมลง อ่ามีอย่างก็เอิญพี่น้องค่ะ บ้านพี่น้องเอิญอย่างกันนี่โต แต่ว่าบ้านนะทีนี้ ไปได้ละไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ แต่ปีหน้าก็เบิ่งก่อนหาอาจจะ ทำหน่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะที่มาชมมารับชมนะคะขอบคุณมากมายในหลายเดือนด้วยพี่น้อง